สวัสดีค่ะแม่แล้วก็น้าน้ำเมื่อกี้ก็ได้คุยกันแล้วนะคะกับแม่แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ประเทศไทยด้วย ถ้าใครยังไม่รู้จักชื่อ Siri Blumberg ค่ะ อยู่ที่เมืองเกนสวิลล์ฟลอริดานะคะ ถ้าได้มีโอกาสเข้ามาที่เมืองเกนสวิลล์ฟลอริดาก็อยู่ใกล้กับ University of Florida นะคะ ใกล้กับมหาวิทยาลัยฟลอริดาแล้วก็ใกล้กับ Sunway College ด้วย แล้วก็มีอีกหลายๆโรงเรียนถ้าใครส่งลูกหลานเข้ามาเรียนนะคะ ก็เข้ามาทักทายกันได้ ถ้าหาบ้านหาที่ดินอะไรเงี้ยค่ะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ DM กันเข้ามานะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันแล้วค่ะที่เข้ามาอบรม แล้วก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งกันเข้ามา แล้วก็กำลังใจดีๆเนี่ยก็จะสนับสนุนกันนะคะ ให้สร้างกำลังใจให้กันและกันสิ่งดีๆที่มอบให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ รักครอบครัวให้มากๆด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ คิดถึงประเทศไทยจังเลยค่ะ ก็ขออนุญาตขอบคุณขอบคุณขอบคุณอีกเป็นพันๆครั้งเลยนะคะ ด้วยความดีใจมากๆที่ทุกคนให้กำลังใจกัน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย